ไงฮะ ผมอัคคีเอง ก่อนอื่นผมก็ต้องขอโทษที่ห่างหายไปเป็นเดือน แต่ที่ห่างหายไปเป็นเดือนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีงานเยอะจนไม่มีเวลาทำคลิปเลย จริงๆ ผมก็แถไปงั้นแหละ และวันนี้ผมก็จะมาให้ทุกคนเชยชมเรื่อง Weathering With You หรือชื่อไทยฤดูฝันฉันมีเธอ แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็เคยเป็นอนิเมะมาก่อน หลังจากที่อนิเมะฮิตไม่ฮิตอันนี้กูไม่รู้นะครับ ทางสำนักพิมพ์ Phoenix ซึ่งเป็นเจ้าของค่ายผลิตเขาก็เลยออกเรื่อง Weathering With You ในเวอร์ชันที่เป็นมังงะหรือหนังสือการ์ตูน ตอนนี้ก็ออกมาครบ สาม เล่มจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ตามเก็บมากับผมด้วยนะครับ ผมต้องขอบคุณสำนักพิมพ์จริงๆที่มึงออกมาสักทีไอ้สองเล่มเนี้ยส่วนเล่มที่เพิ่งโผล่มาใหม่ สอง อันพร้อมกันเนี่ยในเรื่องของหน้าปกโทนในการลงสีเนี่ยก็จะแตกต่างจากเล่มหนึ่งโดยสิ้นเชิงเลย ส่วนในโทนสีของเล่มหนึ่งที่ออกมาเป็นชาติแล้วเนี่ยมันก็ออกจะไปทางหม่นๆลึกๆล้ำๆซะมากกว่า แตกต่างจากเล่มสองและเล่มสามที่โทนสีจะดูไปทางสดใสมุ้งมิ้งซะมากกว่า แน่นอนครับว่าถ้าคุณอยากได้แบบสดใสครบทีมเนี่ยในตัวของเล่มหนึ่งก็จะมีปกพิเศษอยู่ตัวหนึ่งมันก็จะดูสวยกว่าเล่มหนึ่งที่ผมมีอยู่ แน่นอนครับว่ามันคือเล่มพิเศษแล้วราคามันก็ต้องพิเศษตามไปด้วย ถ้างั้นก็เชิญตบตีแย่งชิงกันตามสบายเลยครับถ้าใครอยากได้กูขอผ่าน ส่วนตัวรูปเล่ม สอง กับ สามเนี่ยก็จะคล้ายๆเล่มหนึ่งที่เป็นฉบับพิเศษ แน่นอนครับว่ามันจะมีชุดที่ดีกว่านี้ครับซึ่งมันจะเป็น box set ที่เขาจะมัดรวม สอง เล่มนี้เข้าไปใน box set นั้นด้วย แล้วก็อัพราคาขึ้นไปอีก แล้วเผื่อมีใครถามว่าทำไมผมไม่ซื้อชิ้นนั้นมารีวิว ผมก็ต้องขอตอบตามตรงว่าเงินกูไม่มีครับ เพียงแค่เล่มเปล่าๆราคาก็ตกอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท คนที่หาเช้ากินค่ำอย่างผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปซื้ออย่างนั้นนะครับ ในตัวของรูปเล่มเนี่ยเขาก็ทำได้แบบกระชากใจผมมากปริ้นได้คมชัดและบาดนิ้วขาดเลยครับ แต่ว่าฉากที่เขาวาดมาจะสวยเหมือนในหนังโรงไหมก็ต้องลองเทียบดูเอา ทางด้านของสันปกก็มีแค่ฟอนต์ชื่อเรื่อง มันก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมาก เทียบกันระหว่างปกหนึ่งกับปกสอง ในตัวปกก็ยังดูพรีเมียมอยู่เหมือนเดิม ถึงแม้จะเป็นตัวธรรมดาก็ตาม อันนี้กูไม่ได้ปลอบใจตัวเองนะ ในตัวของเล่มสามก็จะมีรูปโฮดากะกับฮีนะจับมือกันอยู่ และในเล่มนี้ก็จะมีคำว่าฉบับจบแปะลาไว้ ให้ผู้ชมรู้ว่าเล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายนะ ในรูปของด้านหลังก็จะมีสามสหายอยู่ แล้วก็ อืม งานดีเว้ย น่าจะมีแค่นี้ครับ องค์ประกอบอื่นๆก็น่าจะเหมือนกันหมด เอ๊ะ เดี๋ยว เหมือนผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง มีอะไรมาล้างสมองกูเนี่ย ทางด้านของการแพ็คหรือซีลเนี่ย ก็ถือว่าแน่นหนา แน่นซะจนกูแกะไม่ได้เลย ลำบากกูอีกแล้ว ส่วนในด้านของคุณภาพของกระดาษ ผมจะยกตัวอย่างของเล่มหนึ่งมาให้ดูก่อน ในตัวของกระดาษมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ เพราะว่าทางสำนักพิมพ์ Phoenix จะใส่ใจหรือไม่ใส่ใจกระดาษ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่น่าจะใส่ใจแหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะซีลก่อนนะครับ อือหวาดเสียว แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อ พักชมคลิปโฆษณาก่อนครู่เดียว
Who's that Pokemon?
โอเคครับ มาดูทางด้านของเล่ม สอง กันบ้าง ในด้านของการปริ้นไม่มีที่ให้กุติเลยครับ ทางสำนักพิมพ์ก็ยังปริ้นดีอยู่เหมือนเดิมครับผม ลงรายละเอียดได้ดีได้คม ก็ถือว่ายังรักษามาตรฐานอยู่ แต่ว่าการวาดภาพหรือลายเส้นของอาจารย์วัตลุเนี่ย ซึ่งเป็นคนที่วาดเรื่องนี้ในฉบับมังงะนะครับ จะถูกใจใครๆหลายๆคนไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ที่แน่ๆ แค่นี้ผมก็ยกนิ้วโป้ให้แล้วครับ เอาไปเลย อย่างน้อยก็ดีกว่า Your Name ฉบับมังงะแล้วกันนะครับ อันนั้นอย่างเรียบเลย ผมไม่ได้ว่านะครับ ผมแค่เปรียบเทียบเฉยๆถ้าใครติ่งเรื่องนี้อย่ามาดักหน้าปากซอยผมนะครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือการ์ตูนพวกนี้เนี่ย ผมก็มีทางออกสำหรับคนที่อยากดูอนิเมะที่ภาพสวยๆ ได้ยินเสียงแล้วมีอรรถรสนะครับ อยากนั่งดูเฉยๆและอิ่มเอมใจไปกับเนื้อเรื่อง ผมก็ขอแนะนำสิ่งที่ควรค่ากับการเสียตังค์ ใช่ครับ มันก็คือแผ่น ดี วี ดี ครับผม เผื่อมีคนถามว่า เฮ้ย บักหำเป็นอย่างมึงคือซื้อแผ่น ดี วี ดี เป็นอย่างมึงคือบ่เบิงเถื่อนซื้อให้หยังเสียเงิน เอ่อ ซื้อๆเถอะครับ เพื่ออนิเมะที่คุณรัก หรือถ้าใครไม่มีเครื่องอ่านแผ่น อันนี้ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะได้เอาไปเป็นของสะสมเฉยๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากเก็บ แน่นอนครับว่ารุ่นน้องออกมาดีขนาดนี้แล้ว แล้วรุ่นพี่อย่างเรื่อง Your Name ที่ยังยืนหนึ่งในใจผมนะฮะ ที่เป็นเวอร์ชั่นหนังโรงนะครับ จะดีสักแค่ไหนเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูครับ ขอย้ำนะครับ ไอ้ที่ผมชอบเป็นเวอร์ชันหนังโรงนะครับ นี่ก็คือผลงานอีกเรื่องของคุณมาโคโตะชินไค ถือว่าเป็นผลงานที่ขึ้นหิ้งในใจผมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ หมายถึงแอนิเมชันหนังโรงนะ เผื่อถ้ามีใครถามว่าทำไมผมถึงพูดจี้มันจัง ผมจะให้ดูภาพ คุณเห็นอะไรไหมฮะ ใช่ครับ มันคือความเรียบเนียนของทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เอ่ย ตึกราบ้านช่องเอ่ย อย่างน้อยมันก็ไม่ได้แย่จนถึงขั้นผมต้องปาหนังสือทิ้งนะ แต่ด้วยความที่ว่าผมหวังสูงมากจนเกินไป ผมก็เลยตกมาเจ็บจนเอาซะจุกเลย ในเรื่องของปกผมก็พอหยวนให้ได้ ก็ทำมาได้น่าสะสมดี เรื่องนี้ก็มีอยู่ สาม เล่มจบเหมือนกัน เผื่อถ้าใครอยากไปตามเก็บนะครับ หาร้านดีๆนะ ด้วยความเป็นห่วงจากผม เพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าเขาเอาไปโกงราคาจนไม่รู้ว่าจะไปโกงทำไมนะครับ ถ้าคุณเอาเงินไปซื้อ สาม เล่มเนี้ย คุณก็เอาเงินไปซื้อทองดีๆซะกว่านะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวมังงะฤดูฝันฉันมีเธอ จากสำนักพิมพ์ Phoenix ถ้าใครอยากจะจับจองผมก็แนะนำเลย เพราะว่ามันน่าจะไม่ขาดตลาดเหมือนกับอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็ถือว่าจบการรีวิวแบบสั้นๆ ไปที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะไปผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคนที่ดูผมจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า บายจ้า ลำบากลำบนเหลือเกินชีวิต รีวิวก็เหนื่อย ทำเสร็จก็ต้องมาเก็บอีกโอ้ย